สวัสดีค่ะ สำหรับไผ่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ เป็นไผ่ที่กลายพันธุ์นะคะ ก็เลยทำให้ ลำต้นของเขานะคะ ลาย ทางสวนเรียกไผ่ข้าวหลามทองค่ะ เพราะว่าจะเป็นลำทั้งหมดจะเป็นสีทองนะคะ ตัดลายสีเขียว แบบที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ตัวนี้ขุดแยกเง่านะคะ จากต้นพันธุ์ของทางสวนค่ะนำมาชำถุง ต้นพันธุ์แข็งแรงนะคะ รากทะลุถุงเลย รากแน่นเลยนะคะ ถือว่าเป็นไผ่อีกหนึ่งตัวที่ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะคะ หรือว่าขุดในช่วงอากาศที่ร้อนจัดต้นพันธุ์ก็จะยุบตายนะคะ แล้วก็ถ้าขุดใน สภาพพื้นดินที่ ชื้นเกินไปนะคะ ต้นพันธุ์ก็ ยุบตายได้อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ทางสวนขุดมาก็ หลายต้นอยู่พอสมควรค่ะ วันนี้ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะ เนื่องจากว่าไผ่ข้าวหลามทองเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขุดขยายพันธุ์ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ ในบางพื้นที่นะคะ หรือว่าบางสวนก็ ยังไม่มีลงปลูกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่น่าสนใจเลยนะคะ ปลูกใช้ลำได้ค่ะ ใช้ลำได้ปกตินะคะ ก็คือใช้เผาข้าวหลามได้ตามปกติเลย นอกจากจะใช้ลำได้นะคะ ลำต้นเขาที่เป็นลำลายสีเหลืองทองนะคะ ตัดสลับกับลายสีเขียวก็ยังสามารถปลูกประดับไปได้ใน ตัวเดียวกันเลย ลายลงก้านใบเลยนะคะนี่สังเกตได้ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ ชุดนี้ก็แข็งแรงพร้อมเดินทางแล้วนะคะ สนใจต้นพันธุ์ทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ หรือว่าสนใจไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถทักมาได้อีกเช่นกันค่ะ ทักมาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ค่ะ ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ